กลายเป็นประเด็นร้อนข้ามประเทศ จากโซเชียลจีนลามมาถึงประเทศไทย หลังจากชื่อของพระเอกระดับตัวท็อป เฉิงอี้ ถูกพัวพันคลิปไวรัลที่กล่าวหาว่าผู้ช่วยส่วนตัวใช้ความรุนแรงทำร้ายแฟนคลับกลางสนามบิน จนเกิดกระแสทัวร์ลงอย่างหนักในโลกโซเชียล แต่เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะมีการปล่อยคลิปเต็มมุมกว้างออกมา ความจริงกลับคดีพลิก ชนิดที่หลายคนต้องตั้งคำถามใหม่ว่า ใครกันแน่คือผู้ถูกกระทำตัวจริง ซึ่งจากคลิปเต็มยังเผยให้เห็นว่ามีชายชุดดำปริศนาที่เข้ามาผสมโรงสร้างความวุ่นวาย และมีพฤติกรรมที่รุนแรงมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้น แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากไม่น้อย เริ่มตั้งข้อสงสัยว่า ดราม่านี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเฉิงอี้กำลังฮอตสุดขีดจากซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ ล่าสุดมีข่าวลือว่าทางด้านต้นสังกัดของเฉิงอี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ และเริ่มดำเนินการทางกฎหมาย กับกลุ่มที่ปล่อยข่าวบิดเบือนแล้ว พร้อมย้ำจุดยืนชัดเจนว่า ซาแซงไม่ใช่แฟนคลับ แต่คือภัยสังคมที่ควรถูกจัดการอย่างจริงจัง เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ